ก็แปดแปดแล้วคันนี้ก็แปดแปด
แปดแปดหมดเลยสามคัน
แปดแปดสี่ก็
ครับแล้วคันที่ชนไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เอ้าไม่ไม่อยู่เลยเหรอ
ไปแล้ว
ก็ไปเลย
นี่ไงไม่ใช่คันนี้บอกที่ชน
อ๋ออันนี้ก็แปดแปดโอ้ คันนี้ก็แปดแปด
ยังละอยู่ตรงนั้นก็แปดแปดสองคัน
แปดแปดสองคันเลย
สี่คันสี่คันทั้งหมด
อ๋อแปดแปดหนึ่งเก้า แปดแปดมาเลยต้นนี่
ห้าสามแปดแปด
เออแปลกเนาะ ขนลุกเอาไปดูมันพ้นชนไงพี่เมื่อกี้เนี่ย
นี่จ้านี่ก็ได้ก็ลูกแม่นี่ที่นี่
สาม
เออแบบว่าโล่งจอดสวยเลยแบบ เป็นหนังบอลเป็นหนังบอล
ผมมาที่ศาลแม่นี่สีศาลนะครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงโครมนะครับ อ่ารถ พ่วงสิบล้อนะครับ ขนอ่าแมคโครนะครับ ที่จะไปศรีสะเกษนะครับ เดินทางที่จะไปทำศาล อ่าสร้างขุดหรือสร้างศาลที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับขับมาแล้วก็ อ่ามาเจอรถ อ่าป้ายแดงนะครับมิซูป้ายแดงนะครับ มาไหว้แม่ในสีศาลที่นี่นะครับ แล้วก็ในขณะ ในในขณะที่จะขึ้น ในขณะที่จะขึ้นรถนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการเปิดประตูออกมานิดหนึ่งน่าจะเปิดประตูนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า รถก็เลยเกี่ยวประตูนะครับ พังนะครับอย่างที่เห็น นะครับแต่เบิร์นว่ารถอยู่ใกล้เคียงนะครับ จะมีทะเบียนใกล้ใกล้เคียงกันเยอะเลยนะครับทะเบียนที่ชนก็เหมือนกัน ป้ายแดงก็จะเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาส่องดูทะเบียนรถแล้วก็ไปดูบรรยากาศไปด้วยกัน แล้วก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ลูกลง นี่จ้านี่ก็ได้ก็ลูกแม่นี่ที่นี่
สาม
เออแบบว่าโล่งจอดสวยเลยแบบ เป็นหนังบอลเป็นหนังบอล
ก็อยู่ระหว่างศาลแม่นี่สีศาล
สงสัยเหรอเนาะ
อ๋อเจ้าของรถบ่ยาย
ค่ะ
เป็นจากไหนครับมาจากไหนครับเนี่ยยายยายมาจากไหนครับ
จอด
แม่คุณแม่
จอดไปรถเติมแล้วก็จอด จะเปิดประตูรถเอาลูกออกมานะจะเปิดเอาหลานออกมาพอดีรถเสยเลย
อ๋อ
แค่นี้เลยค่ะ นี่เปิดได้แค่นี้นี่
อ๋อเป็นเป็นขนาดนี้นั่งมาจากคนกันเนี่ย
นั่งมาสี่ห้าคนค่ะ
ห้าคน
ค่ะ
อ๋อ
มานี่ลูกมานี่ ใส่หมวกให้น้อง
ผู้ใดขับ
หนู
อ๋อจ้ะ
ลูกสาวค่ะ
แมันเปิดประตูไว้บ่หรือว่าจะไหนก่อน
ไม่ไม่ไม่คืออย่างนี้เนี่ย อย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างนี้ อย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ ไม่ได้เปิดแบบไม่ได้เปิดแบบอ้าซ่าอย่างนั้นเพราะ
ลงมา
อ๋อ
ว่ารู้อยู่ว่ามันเป็นทางด้านนี้นี่
อ๋อ
เนี่ยเปิดอย่างเงี้ย แค่นี้ มันฟิตไปอย่างนี้เลย
จ้ะ
แบบ
เนาะ
แต่
บางรถได้จ้ะ
นะ ออกยังไม่รู้
อ๋อก็ประมาณนี้
ก็แปดแปดแล้วคันนี้ก็แปดแปด
แปดแปดหมดเลยสามคัน
แปดแปดสี่ก็
ครับแล้วคันที่ชนไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เอ้าไม่ไม่อยู่เลยเหรอ
ไปแล้ว
ก็ไปเลย
นี่ไงไม่ใช่คันนี้บอกที่ชนชน
อ๋ออันนี้ก็แปดแปดโอ้ คันนี้ก็แปดแปด
ยังละอยู่ตรงนั้นก็แปดแปดสองคัน
แปดแปดสองคันเลย
สี่คันสี่คันทั้งหมด
อ๋อแปดแปด
จอดอยู่ตรง
หนึ่งเก้า แปดแปดหมดเลยตัวนี้
ห้าสามแปดแปด
เออแปลกเนาะ
เกินเกินสิบโมงแล้วนะถึงเกิดอุบัติเหตุ
โอ้
เรียกค่ายเท่าไรเนาะบ่านี่
เป็นที่ไหนครับพี่
เปิดประตูก็โอ้ยจะฝ่าไปอย่างเลย เบิ่งดีๆเนี่ยก็บอก
อ๋อ คนพี่มามาจาก
มาจากอุบลครับ
มาจากอุบล อ๋อเพื่อนเปิดประตูจากไหนครับที่ที่ที่เห็น
เพิ่นเปิดประตูรถคันนั้นออกมา
อ๋อ
แล้วมันมีมันมีรถแบบทางขวามันบ่
อ๋อมี
เข้าก็บ่สามารถเบนออกได้
ครับ
เบรกอยู่แต่ว่ามันก็กึบ มันก็บ่อยู่ที่เดียวได้เบรกอะ
อืม อ่าคุณพี่มาจากอุบล
ผมสิไปศาลศรีสะเกษนี่แหละ
จะไปศาลศรีสะเกษ
ไปสร้างไปสร้างศาลที่กำลังตั้งใหม่ๆ
ไปสร้างศาลใหม่นะ
อ๋อไปสร้างศาลใหม่
แม่นศาลใหม่
อ๋อ
สร้างศาล
มาเจออุบัติเหตุทางศาลแม่ฮันนี่ก่อน
แม่น
โอ้เนาะ ขอดีทะเบียนรถจังหน่อยก็ได้ด้วยนะทะเบียนรถอย่างครับนี่พี่
มันมีแต่ข้างหน้าสามห้าแปดห้า
สามห้าสาม
สามห้าสามแปด
แอนสามห้าสามแปด
เดี๋ยวนี้ก็อันตรายเนาะรถไหลรถหลายพ้น
เออ นี่สามห้าสามแปด
โอ้ เนี่ยฮะคน สามห้าสามแปด แปดหนึ่งสามห้าสามแปดแปดหนึ่งสามห้าสามแปดนะครับ ก็จะไปทำศาล ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับสร้างศาล แล้วก็ขออนุญาตนะนะครับคุณผู้ชม สามห้าสามแปด
มามามาตรงนี้ไม่ใช่
ไหนขอดูหน่อย
นี่เลยนี่เลย
อ๋อตรงนี้เลย
นี่เลยนี่
อืม
สองจุด
สี่ร้อยสี่เลยเนาะ
อ่า
อืม
หักออกอีกแล้วแต่ไม่พ้นนะนะเพราะเขาเปิดมากระทันหัน
อ๋อมันก็ยังว่าเลยนะประตูอันตราย
มันบ่ได้ขูดเนี่ยนะมันมันมันถือเอ มองมาโคตรข้างหน้า
อืม
บ่บางคนบ่เกี่ยวเลย นี่สองหม่องครับ
มันโดนข้างหลัง
เออ
เออเขาเปิดประตูออกมาไงเขาบ่เปิดประตูมันก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเฮาผ่านเลยเพราะว่าเส้นขาวเฮายัง
อืม
ฮะ
เฮาบ่ได้เหยียบเส้นขาวเข้าไป
ประตูเขาก็ถูออกแล้วเนาะ
ช่วงจังหวะประตูเนาะ
แม่น
บ่เป็นอย่างเราตรงนี้มันบอก
ครับครับตัวนี้ไม่เป็นไร นี่ก็ไม่เป็นไร
แต่สารมันอยู่
ครับ ตัวนี้อะไรพี่
อันนี้ให้แล้ว
อันนี้แล้วเนาะ
แปดหนึ่ง สามห้าสามแปด
สามห้าสามแปดอ่ะ รถ นะครับรถเกิดอุบัติเหตุเกิด ขึ้นนะครับคุณผู้ชม รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับในขณะที่ อยู่ที่นี่นะครับเปิดมาก็ ทราบข่าวว่า เอาเป็นว่ารายละเอียดจริงๆแล้วนะครับไม่ไม่ขอพูดถึงนะครับเนาะเอาเป็นว่าอยู่ในระหว่างสอบสืบสวนว่าเปิดประตูอะไรยังไงนะครับ
แปดอุบลราชธานี
ผมรถไงผมก็บ่
สามแปดแปด
ค่ะ ป้ายแดงค่ะ
รถชนก็สามแปดเหมือนกันนะ
ตัวนั้นแปดสาม
ครับ ตัวนี้อะไรพี่
อันนี้ให้แล้ว
อันนี้แล้วเนาะ
แปดหนึ่ง สามห้าสามแปด
สามห้าสามแปดอ่ะ รถ นะครับรถเกิดอุบัติเหตุเกิด ขึ้นนะครับคุณผู้ชม รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับในขณะที่ อยู่ที่นี่นะครับเปิดมาก็ ทราบข่าวว่า เอาเป็นว่ารายละเอียดจริงๆแล้วนะครับไม่ไม่ขอพูดถึงนะครับเนาะเอาเป็นว่าอยู่ในระหว่างสอบสืบสวนว่าเปิดประตูอะไรยังไงนะครับ
แปดอุบลราชธานี
สามแปดแปด
ค่ะ ป้ายแดงค่ะ
รถชนก็สามแปดเหมือนกันนะ
ตัวนั้นแปดสาม
ครับ ชนนะครับชนประตูรถคันสีแดง ชนประตูรถคันสีแดงทะเบียน ห้าสามแปดแปดนะครับน่าจะห้าสามแปดแปดนะครับ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะแม่
ซึ่งทะเบียนเหมือนกันแปดแปดเหมือนกัน
รวยๆปังๆทุกคนเด้อ
เหมือนกันสามคันรวดเลยนะครับแล้วก็ทะเบียนรถชนก็
รวยรวย
อ่าสามห้าเหมือนกันนะครับ
ถูกลอตเตอรี่
คุณผู้ชมนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู
ลอตเตอรี่สามสิบล้านยังหลายอยู่บ่
ไปดูว่า
เฮงเฮงปังปัง
เลขอะไรบ้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
สิบแปดล้านก็มีนะคะสิบสองล้านก็มีนะคะ เอาได้นะคะเลือกได้นะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังมาตรวจ ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ติดกับแม่นี่สีสารนะครับก็มีรถ รถกระบะป้ายแดงที่โดนชนก็จอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ทราบข่าวว่าการเปิดประตูมานิดหนึ่ง นะครับ ดีแล้วก็ไม่มีใครเป็นอะไรเนาะก็ แสดงความเสียใจรถที่โดนชนด้วยเนาะธรรมดานะครับป้ายแดงด้วยนะครับกำลังออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ทะเบียนรถ
บอกแล้วบอกบอกแล้วบอกเอาไหม
รถข้างหน้าครับชน นะครับคุณผู้ชมสรุปรถเกี่ยวประตูรถป้ายแดงนะครับเกี่ยวประตูรถป้ายแดงนะครับทะเบียนก็นี่เด้อนะครับเนาะ สาม ห้าสามแปดแปดนะฮะห้าสามแปดแปดนะครับคุณผู้ชม นะมันก็พังอยู่นะครับก็สรุปรถที่เกี่ยวประตูนะครับรถที่เกี่ยวประตูชนนะครับก็เป็นทะเบียนรถ สิบล้อนะครับบรรทุก อ่ารถ แมคโครนะแมคโครที่จะไปทำศาลที่ศรีสะเกษนะสร้างสร้างศาลที่ศรีสะเกษนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ อ่าเขาเรียกว่า เจออุบัติเหตุสกลนะครับก็คือเกี่ยวประตูนะครับ ทะเบียนรถที่ชนก็คือ สามห้าสามแปดสามห้าแปด สามห้า ก็นะครับก็ออกมาถ้ามองในตาก็จะออกมานิดหนึ่งนี่นะครับ นะออกมา ก็ถือว่า อันตรายนะครับต้องระมัดระวังนะครับในการเปิดประตูรถนะครับนี่เป็น อุทาหรณ์นะครับในการที่จะเปิดประตูรถก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเนาะต้องมองซ้ายมองขวาให้ชัดเจนก่อนนะครับไม่งั้นก็จะอันตรายนะครับป้ายแดงอย่างนี้นะครับ ทะเบียน อุบลราชธานีนะครับ ห้าสามแปดแปด